ลินโคไลบางกอกซันเซ็ท หรือ พระอาทิตย์ตกดินที่กรุงเทพครับ ลินโคไลบางกอกซันเซ็ทผสมวิลาสนะครับเป็นกล้วยไม้อิงอาศัยสกุลเดียวกับไอยเรศก็คือเวลาปลูกเนี่ยไม่ต้องใช้เครื่องปลูกลงตะกร้าไม้หรือตะกร้าพลาสติกหรือเกาะขอนไม้หรือเกาะต้นไม้อาศัยแดด หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับในโรงเรือน ถ้าความชุ่มชื้นดีเนี่ยจะออกดอกเก่งตลอดทั้งปีเลยทีเดียวนะครับ สีดอกเนี่ยออกชมพูแดงถ้าปลูกในโรงเรือนความชุ่มชื้นดีแสงดีปุ๋ยดี เราก็จะได้เห็นดอกมันตลอดทั้งปีละครับอันนี้จะเห็นว่ารากเนี่ยมันลอยมาในอากาศเยอะเลยอันนี้ปลูกในโรงเรือนถ้าเรานำไปเกาะต้นไม้เนี่ยนะครับก็จะเลื้อยไปตามต้นไม้แล้วเราก็จะได้เห็นดอกมันตลอดทั้งปีทีเดียวนะครับ ลินโคไลบางกอกซันเซ็ทหรือบางกอกซันเซ็ทผสมวิลาสครับ ฮะออกดอกเก่งออกดอกสวยทั้งปีละครับ
กระถางหนึ่งที่ขายอยู่นะครับยังไม่รวมราคาส่งก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่ครับ เนี่ยดูนี่ซากช่อเก่าๆนะ แต่มันก็กำลังแตกช่อใหม่ นี่ครับ รากห้อยมาเต็มเลยเอาไปเกาะกับต้นไม้จะดีมากเลยนะครับอ่ะผมให้ดูด้านบนเนี่ย กองงามๆ ครับอันนี้ออกดอกใหม่ออกดอกดกออกดอกเก่งเลี้ยงง่าย ให้ดูสภาพโรงเรือนนะครับโรงเรือนก็เนี่ยแสงประมาณสัก ลอดมาประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ก็ปลูกบ้านในบ้านเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็น เอื้องมัจฉาอันนี้เป็นมัจฉา มัจฉาเหลืองครับ
มัจฉาเหลืองก็เป็นกล้วยไม้ตระกูลหวายละครับอันนี้ก็จะให้ดูดอกนะครับดอกมันจะเป็นสีเหลืองคล้ายๆดอกคูณเลยครับออกดอกเยอะทีเดียวนะครับอันนี้จะออกเป็นฤดูนะครับไม่ออกทั้งปี
ก็เกาะขอนไม้อยู่อย่างนี้ เอาไปลงตะกร้านี่รากแตกใหม่งามทีเดียวเนี่ยหน่อใหม่แตกไม่ใช่หน้าดอกของมันนะครับพวกนี้จะออกดอกปีละหน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเอื้องคำครับออกดอกปีละครั้งเหมือนกันเกาะขอนไม้อยู่ก็หนึ่งร้อยห้าสิบเหมือนกันนะครับ นี่
เอื้องคำก็เป็นตระกูลหวายออกดอกสีเหลืองนะครับก็คล้ายๆกับเอื้องผึ้ง ออกดอกเก่งอันนี้ปลูกมัดไว้กับขอนไม้เลี้ยงง่ายครับให้ปุ๋ยให้แดดดีๆเนี่ยนะครับจะออกดอกดกแต่ว่าออกดอกปีละหนึ่งครั้งประมาณช่วงหน้าแล้งครับ
ส่วนนี้จะเป็นเอื้องคำ ลำต้นเป็นกระสวยสีเหลือง นะ กองงามๆทั้งนั้นเลยครับ ส่วนด้านนี้นะครับก็เป็น มัจฉาชมพูอันนี้จะออกดอกปีละครั้งเหมือนกัน นะครับอันนี้เอาไปลงตะกร้าแล้วก็ ใส่กับมะพร้าวลงไปนะครับ มัจฉาเหลือง ไอ้ไม่ใช่มัจฉาชมพูครับ
มัจฉาชมพูก็ออกดอกสีชมพูละครับหน้านี้ก็ยังไม่มีดอกมีแต่ตัวอย่างต้นครับ
บรรดามัจฉาชมพู นะครับอยู่ใต้โรงเรือนที่แดดรำไรแล้วบางทีเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นเนี่ยข้างใต้นี่เราก็จะปลูก ไม้เป็นพุ่มไม้ไว้อย่างนี้นะครับก็เพิ่มความชื้นให้กับโรงกล้วยไม้ของเรา อันนี้เป็นกล้วยไม้รากอากาศเช่นเดียวกันแต่แปลว่าเป็นตระกูลช้าง นะอันนี้จะเป็นช้างกระ นะครับดูราก ดูรากนี่นะครับเนี่ยออกมาอย่างนี้ นะครับ ช้างกระ ส่วนอันนี้เป็นช้างเผือกครับ ออกดอกประมาณมกราคมกุมภานะครับช้างนี่ก็ กอใหญ่ๆขนาดนี้ก็สองร้อยละครับ นี่ให้ดูช้างนะต้นใหญ่ๆ อันนี้เป็นช้างครับ ช้าง มาดูดอกกล้วยไม้หน้านี้ก็จะไม่ค่อยเห็นดอกเห็นแต่ต้นหน้าฝนนะครับ ก็เป็นช่วงที่เขาสะสมอาหารเนี่ยดูรากเขานะครับนี่ราก ถ้าเลี้ยงดีงามๆเนี่ยรากก็จะอย่างนี้นะครับรากห้อยมาในอย่างนี้ในโรงเรือน อันนี้จะเป็นช้างส้มครับ ก็ไม่ใช่อันนี้ใบสีแดงเป็นช้างแดง ช้างแดงครับอันนี้ ช้างแดง อันนี้ให้ดูไอยเรศไอยเรศนี่ก็จะมาที่จะปลูกกับขอนไม้ไม่ได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็มัดกับต้นไม้ แล้วก็ให้ ฮอร์โมนไข่แล้วก็ทำฮอร์โมนไข่ไว้ นะครับ อันนี้จะเห็นว่าไอยเรศเนี่ยได้ฮอร์โมนไข่เข้าไปแล้วก็จะงามต้นใหญ่ นี่เวลาออกดอกแล้วดอกเป็น
บำรุงต้นดีๆเนี่ยดอกยาวเป็นศอกเลยครับแน่นทีเดียวนะครับ
ต่อให้ดูรากดูรากที่เขาแตกออกมาเนี่ยนะครับ นี่ นะครับ เหลืองจันทร์ซันไลท์ครับอันนี้ก็ออกดอกปีละหนเป็นไม้ผสม เอ่อกอนี้ก็ร้อยห้าสิบบาทนะ
เหลืองจันทร์ซันไลท์เป็นกล้วยไม้ลูกผสมระหว่างเหลืองจันทร์กับครั่งแสดน้อยครับออกดอกสีส้มออกไปทางแสดเหลืองครับปากสีแดงสวยงามทีเดียวนะครับ
เห็นว่าติดขอนไม้อยู่เราไปมัดต้นไม้ต่อได้ครับหรือเอาไปลงตะกร้าก็ใส่กับมะพร้าวส่วนอันนี้มีดอกให้เห็นทั้งปีครับมันเป็นแวนด้า อุดรซันชายครับดูดอกนะ
อุดรซันชายพระอาทิตย์เบ่งบานเปล่งแสงที่อุดรครับชื่อก็เพราะดอกก็สวยครับอุดรซันชายครับ
ในสวนกล้วยไม้ก็ควรจะมีพวกนี้ไว้ด้วยนะครับเพราะมันจะทำให้เราไม่เบื่อเราเห็นดอกมันทั้งปีครับ อุดรซันชาย ส่วนน้นเจ้าพระยาไวโอเลตยังไม่ออกดอกเดี๋ยวก็ออกครับ อ่ะอันนี้ครับ เป็นโอโน่ครับเอื้องสายที่กอมันยังสาวอยู่นะฮะมันก็จะยาวไปเรื่อยๆโอโน่ นะครับ
โอโนมานูอันนี้เป็นเอื้องสายเนสเตอร์เป็นเอื้องสายโอโนผสมนะครับระหว่างโอโนกับ ครั่งสั้นครับสีจะออกแสออกชมพูเข้มอันนี้ก็จะมีสีอ่อนอันนี้เป็นโอโนพันธุ์แท้ นะครับแล้วก็ กอใหญ่ยาวอันนี้ดอกเป็น เป็นโอโน่ผสมครับก็จะมีสีแตกต่างกันออกไปนะครับเนี่ยจะได้สีหลากหลายที่มีอยู่ก็จะสีหลากหลายละครับไม่ใช่พันธุ์แท้นะครับแต่ว่านี่อันนี้ก็มีสีหลากหลายให้ได้ชมกลิ่นหอมสายยาวเลี้ยงง่าย
มาด้านนี้ ด้านนี้ก็จะเป็นช้างเหมือนกันอันนี้เป็นช้างส้มครับต้นใหญ่นะติดขอนไม้อยู่ครับอันนี้สองร้อยบาท ดูรากนะครับสมบูรณ์มาก แต่การส่งค่อนข้างยากนะ เออช้างเนี่ยส่งยากส่วนมันอยากให้ดูอันนี้เป็นไม้ผสมครับ เขาเรียกว่าไอยเรศ ผสมกับช้างแดงนะ อันนี้ติดขอนไม้อยู่เนี่ยนะครับดูรากนะฮะ รากจะออกเป็นสีแดง ไอยเรศผสมช้างแดงอันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ นี่ ส่วนอันนี้เอื้องคำกอนนี้ไม่ขายแล้วครับเลี้ยงไว้ดู อ่าอันนี้ไอยเรศผสมช้างแดงผมอยากให้ดูบรรยากาศโรงเรือนเนี่ยนะครับ นี่ผมก็ทำน้ำตกเทียมไว้ด้วย ทำน้ำตกเทียมไว้แล้วก็มีน้ำขังอยู่มันก็ทำเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับโรงกล้วยไม้ ส่วนในตะกร้าอันนี้เราก็ตัดตะเกียงมาเพาะชำไว้นะฮะใส่ขุยมะพร้าวเอาตะเกียงของโอโน่มาวางเรียงไว้แล้วฉีดปุ๋ยไข่มันก็จะงาม เร็ว ส่วนในกระถางอันนี้เป็นเอื้องเงินครับอ่า อ่ะ เดินมาให้ดูตรงนี้อันนี้เป็นเอ่อ สายน้ำผึ้งไทยครับกอใหญ่ทีเดียวนะติดขอนไม้อยู่อย่างนี้
เอื้องสายน้ำผึ้งไทยปากบานกลีบสีม่วงครับมีกลิ่นหอมอ่อนๆจะบานดอกปีละครั้งช่วงฤดูแล้งครับก็ลำต้นก็จะยาวมันจะมีสายน้ำผึ้งลาวด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้สายน้ำผึ้งลาวหายากมากผมมีแต่สายน้ำผึ้งไทยครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกอ
สายน้ำผึ้งไทยอันนี้ก็กอละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ ยังไม่รวมค่าส่ง นะมีไม้น้ำอยู่ข้างใต้ นี่ก็สายน้ำผึ้งไทย ดูกล้วยไม้หน้านี้ไม่มีดอกอันนี้เป็นรองเท้านาลีเหลืองกระบี่ครับก็ปลูกใส่กระถางปลูกปุ๋ยมะพร้าวรอดอกมันอยู่อ่า ก็ พามาดูตรงนี้อันนี้ก็เป็นโอโน่ โอโน่เหมือนกันนะครับ โอโน่ผสม
ก็ให้ดูโอโน่อีกครั้งนะครับเพราะว่ามีเยอะแล้วก็สวยงามกลิ่นหอมผมชอบมากเลยครับโอโน่มานูอันนี้เป็นผสมครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ
ร้อยห้าสิบบาทติดขอน นะครับ ส่วนอันนี้เป็นเขาแพะ เขาแพะไม่มีขายนะครับให้ดูเฉยๆดอกเล็กๆนะครับอ่ะมาให้ดูโซนโอโน่ตรงนี้นะครับเนี่ยโอโน่แขวนติดไม้ไว้เนี่ยนะครับ เนี่ยเป็นขอนๆอย่างนี้นะครับ โอโน่มานูจะเป็นเอื้องสายยาวตอนนี้มันกำลังกอสาวอยู่นะครับ ก็มีอยู่เยอะพอสมควรเนี่ยนะครับนะแขวนเรียงรายอยู่นี่ภายใต้โรงเรือนที่มีแดดรำไรประมาณนี้ นะครับอ่า ก็ โอโน่ครับอ่ะดูโอโน่เยอะเลย ทีเดียวนะครับ งอกงามดี นะครับ นี่โอโน่ กำลังสายจะยาวมาเรื่อยๆ อันนี้เป็น ซันไลท์เหลืองจันทร์ซันไลท์ครับ นะครับ นี่ตรงนี้เป็นโซนเหลืองจันทร์ซันไลท์ทั้งนั้นเลย
ให้ดูดอกเหลืองจันทร์ซันไลท์อีกทีนะครับ พระอาทิตย์ขึ้นที่จันทบุรีครับ สวยงามสีส้มแสด ราคาต่อกอก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันครับ
ครับ นะจะเห็นความชุ่มชื้นของโรงเรือนเนี่ยแบบนี้ก็จะทำให้กล้วยไม้มันเจริญงอกงามดีอ่ะ นี่ ซันไรส์กอใหญ่ๆเลยนะครับเนี่ยพร้อมจะมีดอกแล้วสิ้นปีนี้ อันนี้ดอกดกทนด้วยบานเป็นเดือนเลยครับ สีแสด คงเคยเห็นคลิปกันแล้วนะครับ ซันไรส์ เดี๋ยวผมพาไปดูสายน้ำผึ้งไทยอีกรอบ ครับ ตรงมุมนี้จะเห็นว่าสายน้ำผึ้งไทยเนี่ยกอใหญ่ๆงามๆแบบนี้นะฮะเนี่ย เนี่ยติดขอนไม้อยู่รากดีทีเดียวนะครับรากงาม อันนี้ถ้าเอาไปต่อเนี่ยก็คือเอาไปมัดกับต้นไม้หรือไปมัดกับขอนไม้ใหญ่ๆนะครับ แล้วก็มัดเยอะๆมันก็จะออลาออกดอกมันก็จะพรั่งพรู สวยงามครับ สายน้ำผึ้งไทย ครับ อย่างในโรงอย่างเงี้ยเราก็ต้องให้แสงรำไรประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นเอื้องคำครับ ติดขอนไม้อยู่ นะ อันนี้เป็นช้างแดงดงหรือช้างแดงชุมพรต้นนี้เนี่ยเนี่ย บางทีเราก็เอามาวางไว้อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ลากเป็นเป็นรากอากาศนะ อันนี้มันเริ่มออกช่อแล้วครับ ดอกดกนะฮะ หาซื้อ <laughs> อันนี้ไม่มีขายนะนี่ดอกมันเริ่มออกใหม่กำลังจะบานออกดอกดกดีทีเดียว ในโรงเรือนบางทีแล้วก็ แฝงเฟิร์นไปด้วย อันนี้เฟิร์นนะ เฟิร์นป่า แต่นี่ไม่ใช่ป่าแล้วครับ ผมมาปลูกไว้นานแล้วนะเห็นว่างามดีนะ มันก็ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับโรงเรือน นะครับ อ่าส่วนอันนี้เป็นโอโน่เผือกครับ โอโน่สีขาว เนี่ยใบจะเล็กหน่อย สายยาวออกดอกสีขาวกลิ่นหอมมาก
โอโน่เผือกเนี่ยก็ค่อนข้างจะหายากแล้วครับ คอก็ยังไม่ค่อยใหญ่มากเท่ากับโอโน่ผสมครับ
ให้ดูอันนี้นะครับ อันนี้คือแววมยุรา จะเห็นว่าต้นมันจะคล้ายกับ
แววมยุราเป็นตระกูลหวายเช่นเดียวกับช้างน้าว ต้นคล้ายๆกันนะครับ แปลว่าช้างน้าวเนี่ยลำต้นมีเส้นๆ แต่แววมยุราลำต้นไม่มีเส้นครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันครับ
คล้ายกับ ช้างน้าว
เอื้องช้างน้าวหรือเอื้องตาควายครับ ดอกใหญ่จะออกดอกตรงปลายนะครับ แต่ว่าลำต้นของช้างน้าวเนี่ยถ้ามันอยู่ในป่าเนี่ยต้นมันจะใหญ่แล้วก็ยาวมากลำต้นแข็ง แล้วมันก็รับน้ำหนักตัวเองไม่ไหวมันก็เลยต้องเอนลงนะครับ แล้วก็จะออกดอกตรงปลายคล้ายๆคันเบ็ด อันนี้ผมก็ปลูกไว้ที่สวนกับต้นเงาะนะครับ ดอกมันจะมีสองตา สีสวยทีเดียวนะครับ เอื้องช้างน้าวหรือเอื้องตาควาย กอหนึ่งก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันนะครับ เป็นเป็นกล้วยไม้ชนิดใหญ่นะ ก็อยู่ในป่า แต่นี้ไม่ได้เป็นไม้ป่าแล้วครับ ปลูกลงตะกร้าไว้แล้ว อันนี้ผมเกาะไว้ที่สวนที่จันทบุรีครับ
ไม้จะดีกว่านะครับ เนี่ย ถ้ามันงามดีต้นมันจะป่องขึ้นมา ออกดอกตรงปลายครับสอง ก้านมันจะยาว ก็สุดท้ายก็ย้อนกลับมาจบกันตรงอ๋อตรงนี้ก็เป็นเนี่ยเอื้องเงินเหมือนกันนะครับเนี่ย กอร้อยห้าสิบบาทนะครับ อันนี้เป็นช้าง ก็มีอยู่เยอะอยู่นะครับช้างนะ สองร้อย อ่ะมาจบกันตรงที่เดิมครับ บางกอกซันเซ็ตผสมวิลาสนะออกดอกทั้งปี ร้อยห้าสิบบาทครับ ก็ เป็นตัวอย่างสำหรับคนที่อยากเลี้ยงกล้วยไม้เป็นมือสมัครเล่นแล้วก็การทำโรงเรือนนะครับแล้วก็ต้องทำโรงเรือนให้มันชุ่มชื้นแบบนี้นะครับพื้นเนี่ยเอ่อผมใช้ อิฐตัวหนอนมาเรียงกันนะฮะถ้าเป็นพื้นซีเมนต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าเอาอิฐตัวหนอนมาเรียงกันก็จะพอเก็บความชุ่มชื้นได้บ้างถ้าเกิดเป็นพื้นทรายนี่จะดีกว่านะแต่ว่าข้อสำคัญคือเราต้องปลูกไม้พุ่มไม้อะไรไว้ใต้โรงเรือนแล้วก็โรงเรือนนี่ก็ต้องชุ่มชื้นอย่างที่บอกมีแสงรำไรปลูกต้นไม้ไม้พุ่มไม้กอ กระถางบัวแล้วก็ แอ่งน้ำอันนี้ก็เป็นแอ่งน้ำตกแต่ว่าไม่ได้เปิดน้ำตกเดี๋ยวจะเปิดน้ำตกให้ดูเดี๋ยวพาไปดูด้านโน้น ก็น้ำตกก็เปิดบ้างไม่ได้เปิดบ้างอันนี้ เป็นแคทริยาเกาะต้นไม้อยู่ นะครับก็อันนี้ก็จะเป็น ชายผ้านางสีดาเป็นเฟิร์นครับเกาะกับต้นไม้อยู่ ครับตรงนี้ก็จะเป็น ไม้กระถาง ซิมบิเดียม เซนลูบี้นะยังไม่มีดอก ครับอันนี้ก็จะเป็นแอ่งน้ำที่จะเปิดน้ำตกนะครับเวลาเราเปิดน้ำตกมันก็จะทำให้น้ำเนี่ย ระเหย ไปทำให้โรงกล้วยไม้มันชุ่มชื้นเพิ่มขึ้นที่ไม่เปิดแต่แรกกลัวเสียงมันจะรบกวนนะครับอ่ะเราก็เปิดน้ำตกไว้อย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ช่วยให้โรงกล้วยไม้เราเนี่ยมันชุ่มชื้นนะ แล้วก็ได้รับความชุ่มชื้นอ่างน้ำตกก็อย่าลืมใส่ปลาไว้ด้วยนะครับไม่งั้น ยุงจะกินตาย <laughs> นะปลาหางนกยูงก็จะช่วย ขอบคุณมากนะครับอ่าสนใจก็สั่งกันมาได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้นะพันที่มีตามนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
มีแค่แค่กล่องเดียวเหรอ